สวัสดีครับผมฟอนต์นะครับผม
สวัสดีครับ ผมบุ๊กนะครับ
เหมือนเป็นแฟนกันแล้วก็มาทำกิจกรรมด้วยกัน
ไม่ใช่ FANDAY คือแฟนคลับ
ใช่ก็ให้แฟนคลับมาเป็นแฟนเราวันหนึ่งแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันไง
อ๋อ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น
น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ fan meet ป่ะ ก็แบบว่าเราก็ไปเจอแฟนคลับที่แบบว่าเออตั้งใจมาหาพวกเราอะไร
อืม
อืมประมาณนั้น ผ่านมาสดๆร้อนๆเลย งานคอนเสิร์ตอ่ะมันจะมี fan benefit ใช่ไหมครับบุ๊กก็นั่งดูอะแบบตอนที่เขาโบกมือ bye bye เราอ่ะเขาส่งพลังงานมาแบบเยอะมากเหมือนเขาดีใจมากที่เจอพวกเราแล้วก็แบบ
อืม
เขาดูมีความสุขมากอะบุ๊กเลยเฮ้ยเราเป็นความสุขให้เขาได้จริงๆแล้วเขาพยายามที่จะแบบเออส่งความสุขนั้นมาให้เราจริงๆอะซึ่งบุ๊กแบบรู้สึกว่าเขารักเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ตอนผมเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ผมก็เข้าไปส่องในแฮชแท็กบางคนถึงขั้นแบบเขาร้องไห้กันเลยผมว่าเฮ้ยผมก็แบบโหเขารักเรา
ใช่ใช่
อะไรเหมือนแบบ feel เหมือนเราเหมือนลูกเขาอะพอออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็เหมือนเจอแฟนคลับที่แบบว่าเหมือนทางบ้านก็เหมือนแบบฝากของมาให้ก็ผมผมก็ได้แบบยามาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ขอบคุณมากๆนะครับอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม เพราะว่าเอาจริงๆตัวบุ๊กบุ๊กคิดมาตลอดเลยว่าบุ๊กอะเป็นคนได้เสมอเลยบุ๊กไม่รู้สึกว่าบุ๊กเคยให้อะไรเขากลับไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยช่วยเราปั่นเทรนช่วยแบบเออทำให้เราแบบถูกค้นพบอะนะเขาเรียกกันอย่างเงี้ยพยายามอย่างหนักเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับ
ฟอร์ดก็อยากบอกทุกคนนะครับว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแหละขอให้การมาหาพวกผมไม่ทำให้พวกพี่ๆน้องๆลำบากอะไรเงี้ยเราอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พวกเราอะไรเงี้ย
เพราะว่าใกล้บ้านที่สุดครับไม่ต้องนั่งเครื่องบิน อยู่บ้านเราเราก็ต้องต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็มาเจอกันนะครับ
อยากให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็มาพบกับความสนุกของพวกเรารับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับแล้วก็รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังเพราะพวกเราทำงานเต็มที่แน่นอนครับเพราะฟอร์ดไม่เคยเหนื่อย
ไม่เคยเหนื่อย
แล้วเจอกันที่งาน GMMTV FANDAY in Bangkok นะครับใครที่อยากมาสนุกครบจัดเต็มกับพวกเราแบบนี้ครับขายบัตรวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
หรือใครจะมาสนุก joy ๆผ่านหน้าจอทาง live streaming ก็ได้นะครับผมแล้วมาเจอกันที่ Union Hall ศูนย์การค้า Union Mall นะครับ
แล้วเจอกันนะครับ
G M M T V FANDAY in Bangkok, twenty-two to twenty-four September at Union Hall. Tickets are available on nineteen August at Thai Ticket Major.